กลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โดยมีนายกิติศักดิ์ทองทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนหนำแท่ง ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการบริหารกลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง กลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง มีจำนวนโรงเรียนทั้งสิ้น 12 โรงเรียน โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ นายวิเศษเหมสุข ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธีรสารพันธา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายรัฐศาสตร์คุณสมบัติ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 45 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 838 คน โรงเรียนดอนหวายหนองตาใกล้เหล่าเจริญ นายสมพรพนมลาภรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 205 คน โรงเรียนเจริญสามัคคี นางนงสุรางค์คล้ายบานเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 49 คน โรงเรียนมิ่งมงคล นายจิรศักดิ์ยุติรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 100 คน โรงเรียนบ้านโนนหนำแท่ง นายกิติศักดิ์ทองทวี ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 66 คน โรงเรียนบ้านทับเมย นางจุรีรัตน์สุขภาค ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 122 คน โรงเรียนโศกโดนคำไหลคำเตย นายนิพนธ์หลักทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 120 คน โรงเรียนก้าวหน้าคำงูเหลือม นางนวพันธ์อทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 85 คน โรงเรียนคำกลางคำสมบูรณ์ นายพีรพัฒน์หินอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 146 คน โรงเรียนโพศิลานาว่า และโรงเรียนบ้านโนนโพ นายสุวิทย์จำปานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 121 คน โรงเรียนนาห้วยยางสองคอน นายแสงศักดิ์ชัยทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 80 คน กลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง มีจำนวนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 152 คน มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 1,932 คน กลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ขอขอบพระคุณค่ะ